ถ้าตัดผิดนี่ระเบิดเลยนะ
เขาบอก ว้า
ใช่สีชมพูหรือเปล่า
ใช่
พี่ปลื้มกลัว
กลัวมันจะระเบิดอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ เฮ้ย น้องโปรด ถ้าเราระเบิดน้องโปรดไม่ต้องเสียใจนะน้องโปรดไปอยู่ไกลๆนะ
โอ้ยน้องโปรดดูนู่นนกนกนกน้องโปรดนกตัวใหญ่มากเลย น้องโปรดดูนู่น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 นกใหญ่เลยน้องโปรดน้องโปรด เฮ้ยเหยียบอะไรอ่ะเฮ้ยน้องโปรดนั่นระเบิดเวลาเนี่ยทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยอุ้ยถ้าเอาขาออกจากตรงนี้ระเบิดแน่เลยทำยังไงดีน้องโปรดตายแน่ๆเลย เราต้องตายแน่ๆเลย พี่ปลื้มอยู่ไหนพี่ปลื้มอยู่ไหน มาช่วยหน่อย
เฮ้ยพี่ปลื้ม ได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินเสียงแม่
แม่ขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
ใช่
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยมาช่วยแล้ว
เฮ้ย ไหน
พี่ปลื้มเหยียบกับระเบิดแม่เหยียบระเบิด
อุ้ย ระเบิดเวลาได้ทำงานแล้วด้วยนี่นะทำไมแม่เดินมาเหยียบอ่ะเอาขาออกไม่ได้เหรอ
เอาออกมันจะระเบิดไงเอาออกมันก็ระเบิดตู้มอย่างเงี้ย
ถ้าแม่ออกไม่ได้อ่ะพี่ปลื้มก็เอาข้าวอ่ะมาส่งแม่ตรงนี้เลย
ไม่ใช่แล้วแม่จะนอนยังไงล่ะ
เนี่ยให้แม่ยืนนอนอยู่ตรงนี้แหละ
แม่เอาเก้าอี้นั่งไหมเดี๋ยวพี่ปลื้มเอาให้
หูยดูดิกลไกระเบิดเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
ดูดิสายไฟเยอะมาก เฮ้ยพี่ปลื้ม
ฮะ
กระเป๋าอะไรอ่ะ
ไปลองดูสิ
ลองเปิดดูสิข้างในมีอะไร เฮ้ยนี่ครีม
ชิม
แล้วกระดาษอะไรอ่ะลองอ่านดูสิ
เฮ้ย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 
กระดาษอะไรเขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าอะไรอ่ะอ่านก่อน
ขอพ่ออ่านก่อนนะเฮ้ยรูประเบิด เขาบอกว่าวิธีหยุดระเบิดเวลาขั้นตอนที่หนึ่งตัดสายไฟสีชมพู
วิ่ง
ไหนล่ะตาบอดสีหรือเปล่าถ้าตัดผิดนี่ระเบิดเลยนะ
เขาบอก ว้า
ใช่สีชมพูหรือเปล่า
ใช่
พี่ปลื้มกลัว
กลัวมันจะระเบิดอ่ะ
เฮ้ ย
หนึ่
หนึ่งสอง
แป๊บนึงหนึ่ง
สอง
สองเฮ้ยไม่กล้า
อุ้ย ระวังระวัง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง
เอ้ยตัดให้ขาดสิ เอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้ยพี่ปลื้มเมื่อกี้ใจหายหมดเลย
ตัดสายไฟ สีเขียว
พี่ปลื้มต้องตัดให้ถูกนะเดี๋ยวระเบิดแม่ตายเลยนะ
ไม่ใช่แม่ตายนะตายทั้งพ่อทั้งพี่ปลื้มเลยนะ
ตายหมู่เลย
โอ้ด้วย
ตายหมู่เลยสีเขียวหรือเปล่าดูถูกหรือเปล่า
ใช่นี่ไง
โอเคสีเขียวนะ
เหลือง
1 2ตัวใครตัวมันนะ
ไม่กล้า
ตัวใครตัวมันนะ
หนึ่งกลัวลูกโป่งมันจะระเบิดนี่แน่
1 2 3ตัดแล้ววิ่งเลยนะ1 2 3ไปไป โอเคได้อยู่ได้อยู่ตัดสาย สีน้ำเงิน
เอา
ไหนล่ะสีน้ำเงิน เส้นนี้หรือเปล่า
เส้นนี้หรือเปล่าเฮ้ยมันมีสีชมพูติดมาด้วย
เฮ้ย มีสีชมพูติดมาด้วยใช่เปล่าผิดเลย
ไม่ใช่ ถ้าระเบิดวิ่งตัวใครดูมานะ
โอเค1 2 3ไป โอเค ตัดสายสีน้ำตาล
น้ำตาล
ไหนล่ะน้ำตาล
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
อย่าจับแรงอย่าจับแรงสิอย่าจับแรงสิ
หวาน
เฮ้ยไม่เอาแล้วพออยู่ไกลๆนะพี่เปิ้ม
เหลือง หวานเหลืองปี
เฮ้ย เป็นยังไงพี่เปิ้ม
ชนะตัดได้
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ขาดยัง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ขาดแล้วโอ้ยเหลืออีกไม่กี่เส้นแล้วทุกคนตัดสายไฟ สีม่วง
ม่วง
ไหนละม่วงเอาแล้ว
ยังไง ม่วง
เฮ้ยนั่นไง รอบนี้อะไร
หวาน เหลืองปี ไป
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเค
มากเลย
เปิด
โอ้ยหิวข้าวปวดท้องจะเข้าห้องน้ำอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยพี่ปลื้มเร็วๆ
แบ่ง อยู่ตรงนี้เลย
ตัดสายไฟ สีเหลือง
เหลือง
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ไม่ใช่เหลืองธรรมดาด้วยนะเขาบอกว่าเหลืองเส้นเล็ก
เหลืองเส้นเล็กนี่ไง
ไหนมีกี่เส้นมีเหลืองกี่เส้น
สองเส้น
เส้นไหนเส้นนี้เส้น
เส้นนี้เส้น
ใหญ่ใช่ป่ะ
นี้เส้น เส้นเล็กจะละ
เส้นเล็กคือเส้นนี้ใช่ป่ะ
ตัดไม่เข้า
อ้าว
มีอะไรยากๆกว่านี้ไหมครับนานๆ
ถ้าผิดพลาดนี้ไม่ได้คุยแบบนี้เลยนะเขาบอกว่า
เดี๋ยวไป
ตัดสายไฟ สีแดง
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ปลื้มใช่เส้นนี้หรือเปล่า
โอ้ ยแค่นี้มันไม่ใช่มัน
เส้นนี้มันต่อไปที่ขาแม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ป่ะไม่น่าใช่นะจุดที่ตัดน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ
ตัดเลยหวานเดือนปี
เฮ้ย เป็นยังไง
ตายอยู่
โอ้ย ได้อยู่เฮ้ย โอ้โหตกใจนึกว่ามีสีแดงอีกเส้นหนึ่งเขามีข้อห้ามด้วยนะ
ข้อห้ามเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ห้ามตัดสายไฟสีดำ ห้ามเลยนะ
สีดำมันนี่ สีน้ำมันนี้เนี่ย
ก็ห้ามตัดไงแสดงว่าไม่ต้องตัดเลยสักเส้นของสีดำ
เออ
ข้อถัดไป ห้ามตัดสายสีเหลืองเส้นใหญ่ห้ามตัดสายไฟสีขาว
ขาว
ขาว
ไหนขาว
นี่ไงแสดงว่า
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เราข้ามขั้นตอนอะไรไปเส้นหนึ่งหรือเปล่า สีชมพูอีกเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ใช่เปล่าเนี่ย ตัดสายไฟสีชมพูสีชมพูเขามีสองเส้นพี่ปื้มลืมตัดเส้นหนึ่งเอาแล้ว
ต้องตัดอีกไหมอ่ะ
ต้องตัดสิ ไม่งั้นจะผิดขั้นตอนนะเฮ้ยตัดไม่ขาดเพื่อนๆทำยังไง
หวานเหรียญปี
โอ้ย หมดขั้นตอนการตัดสายแล้วแต่เขาบอกว่ามีวิธีการต่อสายไฟเพิ่มด้วย แน่ชุดนี้หรือเปล่า
แล้วพี่ปื้มจะต่อเป็นไหมล่ะเนี่ย
สีแดงกับสีเขียวต่อกันแต่ ห้ามเส้นเล็กสีแดงกับสีเขียวต่อกัน เส้นเล็กอยู่ไหนครับ เส้นเล็กที่สุดอยู่ไหน
นี่ไง
ไม่ใช่ดิ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กันเนี้ยห้ามต่อกัน เขาบอกห้ามต่อกัน
ทำไมอ่ะ
มันจะระเบิดไง ถูกไหม ถูกเหรอ เฮ้ยไม่มีอะไรตอบสนองต่อกันได้พี่ปื้มพันติดกันเลย
เพื่อนๆดูนะไม่ จะทำได้ไง
ถ้าเราทำไม่ได้เราก็รักกันไว้นะโอเคไหมพี่ปื้ม
รักแม่ด้วยสิ
ไปรักแม่ก่อนเร็วพี่ปื้มแม่ พี่ปื้มขอรักก่อนนะ
พี่ปื้มต้องช่วยนะ
ครอบครัวเราต้องรอดไปใช่ป่ะพี่ปื้ม <laughs> กอดน้องโปรดก่อนเร็ว เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ เฮ้ยเด็กๆรักกันนะน้องโปรดขอพ่อกอดหน่อยเร็วเฮ้ย น้องโปรด ถ้าเราระเบิดน้องโปรดไม่ต้องเสียใจนะน้องโปรดไปอยู่ไกลๆนะ โอเคไหม
ไม่อยู่ตรงนู้นเลยนะ
ไปอยู่ตรงนู้นนะอยู่ที่ปลอดภัยนะ
ต่อยไหมพ่อ
ดีดีดี เฮ้
เฮ้ยจะคอยทำไม
ย ก็พ่อเสียว
มันไม่ระเบิด
ใช่หรือเปล่า โอเคได้อยู่ได้อยู่แสดงว่า น่าจะถูกแล้วแหละ เฮ้ยไม่ใช่เขาบอกห้ามต่อกัน <laughs> เฮ้ย จากที่พ่ออ่านนะพี่ปื้มเราต่อครบทุกเส้นแล้วนี่นะแม่ก็สามารถเอาขาออกได้แล้วดิ
เอาออกได้ยัง
พี่ปื้มค่อยๆจับขาแม่ออกทีละข้างนะ แม่ ทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ เฮ้ยข้างหนึ่งหนึ่งสองสาม เย้ เรารอดแล้ว เอ
เย้
อะไรพี่ปื้มต่ออะไรอ่ะ ไปดีกว่า ลูกโป่งไม่แตกรู้ไหมครับทำไมถึงไม่แตกก็พ่อทำมาเพื่อให้เด็กๆเรียนรู้จักสีต่างๆแล้วก็เป็นการแสดงความรักต่อกันด้วยความเป็นห่วงต่อกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บายบายสวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีครับ